สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ วันนี้ก็เอาเจ้าสายจวดมาเก็บแถวลานหลุมแก้วครับ ว่าเจ้าสายจวดเฮ็ดแต้มสองไหนป่ะครับ จับที่สายไฟไปก่อน มันตื่นผมบินขึ้นไปไหมวะคัน ทำไมเขามาอีกแล้ว
สายจวดบ่นี่
ครับสายจวดพี่กด อันนี้ตัวแมวพี่กดผมมา เฮ้ยเหยียบค้อนเลยพี่กด
โอ้
เหยียบแป๊บ <laughs> คนนี้เพื่อน <laughs> เอาพี่น้องลุ้นในพร้อมกันครับผม เจ้าสายจวดครับ เอาอีกแล้วครับวันนี้เทศอีกแล้วครับหลังไม้นี่ครับ อะไรครับพี่กด
มื้อเช้านี้เขาทางไหนตัว
ขอทางเดียวนั่นแหละทางนั่นแหละ
บ่
ครับ
เอาโดดมาฟังนี่แท้บ่เหลือ
นี่แหละตัวนี้เอามาฟังพี่แถวมาโดดเทคอนฟังพี่ เอามันจะ
ตึ๊บโอ
นี่ละ
้
ขาตัวตายเลยครับตอนนี้
สวัสดีครับผม <laughs> มาเก่ากับสายจวดครับผมมือนี่มานัดกันกับอาจารย์เนกครับแตะเช้าหุ่นนี่ครับเนี่ยแต่ว่าผมเนี่ยมาแต่เช้าเลยแต่ว่าอาจารย์เนกเพิ่นส่งงานอยู่ เพิ่งจะส่งงานอยู่เพิ่งจะได้ออกมา ผมต่อตั้งแต่10 โมงแล้วครับเนี่ยขึ้นไม้แรกครับมาพอกันครับ เดี๋ยวอาจารย์เนกเอาลงมาเบิ่งครับ
ไปเอาสายจวดมาเบิ่งครับผม
ครับผม ครับสายจวดครับ โอ้โตงามเลยล่ะ
งามบ่พี่
เดี๋ยวเบิ่งก็ยังตัวหน่อยๆหนึ่งอยู่เทิง
เนาะ
เอาลงมาคือตัวใหญ่แท้
อ๋อตัวใหญ่หนึ่ง
ผมก็ว่าเดี๋ยวเบิ่งคือยังตัวหน่อยๆหนึ่ง อยู่เทิงๆสายไฟเหลียวเบิ่งก็ยังตัวหน่อยๆหนึ่งบัดขึ้นมาคือตัวใหญ่แท้
เอาพี่น้องมาเบิ่ง อุ้ยมากินขี้ดิน
<laughs>
<laughs> ขามันโลกๆครับ กินขี้ดินไหม
โอ้ยน่ะเอิกบ่แม่นขาวบ่ ดูบ่ หมกซับอีก
แม่นบ่พี่กด
แม่นนั่นแล้วนั่นน่ะ
ใจจวดจัดหมกครับพี่น้อง
นั่นน่ะสายจวดจัดหมกซับแล้วครับนั่นน่ะ
เอาโซ่พี่น้องมันเบิ่งเนี่ย
นั่นครับ เนี่ยครับ โอ้แน่นอนแน่นอนครับผมว่าอยู่จังเอิกขาวที่แรกบ่แม่นแต่ว่าเป็นหมก้ซับครับ
โอ
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ
เดี๋ยวมาหมกซับ
นี่ขาวงามครับเดี๋ยวเอาออกเบิ่งกันนะ
ผมบ่แม่นครับไม่ยังครับ
<laughs> บ่แม่นครับถือว่าหมานครับ
วันนี้ถือว่าแต้มสอง
นะแต้ม2ของสายจวดมือนี้ครับ
ครับก็ถือว่าหมานครับผม
ครับมาพอกันนี่คือว่า10 โมงเช้าครับจึงมาพอกันครับ
เอาสายจวด
ครับ
โซ่พี่น้องมันเบิ่งนะ เอาจัด
เนี่ยครับ สายจวดนี่เป็นเบอร์หนึ่งบ่อาจารย์เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งประจำค่ายครับผม
เบอร์หนึ่งในค่าย
หน้าโคกหินแห่ครับ
หน้าโคกหินแห่นะครับอาจารย์ เพิ่นเปิดซ่องเด้อครับเปิดได้เดือนไปอาจารย์
เดือนหนึ่งครับผมอาจารย์
เดือนหนึ่งครับผมโอเคครับ
เป็นคนแนะนำมาครับ
ฝากติดตามนะครับ ฝาก FC ผมก็ได้ เนี่ยครับอาจารย์เนกนะครับอยู่แถวว่างหน่อยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อันนี้เพิ่นเปิดซ่องมีซ่องเปิดซ่องแล้วได้ประมาณเดือนแล้วครับ ซื้อซ่องก็คือหน้าโคกหินแห่ครับ ของอาจารย์เนกนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับสำหรับ FC กดเมืองนำดำครับผม สำหรับ FC อาจารย์เนกก็ ฝากติดตามซ่องกดเบื้องนำดำน้ำในเด้อครับ เดี๋ยวค่อยไปไม่สองไม่สามเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม สวัสดีครับ
ครับ